ตอนนี้เรามาที่ฟาร์มหมาชื่อว่า Muktuk อะไรก็ไม่รู้นะว่ามันจะมากัดกูไหมเนี่ย มันมาคำรามใส่ด้วยอะ ไม่เป็นไรเราฉีดยากันพิษสุนัขบ้าเมื่อปีที่แล้วแล้ว คุยหมาเต็มเลย คาดว่า ฮัลโหล
How can I help you?
มีไหมมีคน
Yeah, um, I would like to come for the dog.
Oh, dog sledding. We're the uh, we're done with the season. There's no like the snow.
Oh, really?
The snow is melting. You guys saw our roads, right?
Oh, so what can I do here? <laughs> Because I try, I try to call and then nobody.
<laughs> Okay, yeah, we, we're closed right now. It's our closed season.
Ah,
เขาปิดครับ
เธอเขาปิดว่ะ
บอกแล้ว
Um, what like now that you're here, you can totally feel free to go in the yard and pet the dogs. It is very watery though, and it's very muddy, so you might get very dirty.
Okay, so they are all like
They're all friendly. Like the ones, the ones in the pens um, don't go in there, but everybody in the in the yard,
เฮ้ยหมาน่ารักมากเลยอะ
on the chains, you can just go up. Some of them are shy, you know, if they don't want to come up to you, respect that.
okay. Yeah, some of some of our you know I we, I went to one restaurant as well.
Yeah, yeah.
Okay, okay. So we try to come, but it's very difficult coming in because
Yeah, no, it's like that's why we have the closed season too, because like the road is really terrible right now because of melting.
I see. You just close it, just just now.
Uh, we had our last tour on March thirty-first. <laughs> So we've been closed for one and a half months now.
Okay. So you know where
หมาเยอะมากอะดูสิ มีชื่อทุกตัวเลย นี่คือบ้านหมา ไอ้ มันไม่หนาวหรือไงวะพวกนี้ ฮัลโหล เดินแบบไม่กลัวเลยครับ อื้อหือหมาเต็มเลยอะ มันมองเราใหญ่เลยอะ เราเดินมาดงหมาเลย มันทักทายแล้ว มันคิดว่าเราจะเอาอาหารให้มันหรือไง อ๋อ เขาปิดตั้งแต่ March แล้วนะครับ เดือน March
The closest place to go.
And that's place that
เดินมาตรงนี้ก็เป็นหมาเต็มเลยอะ หมาเยอะมาก แต่เขาบอกว่ามัน friendly นะ คือมันไม่กัดอะ อื้อหือหมาเยอะ โอ้แผงโซลาร์เซลล์ใหญ่มากเลย มีทุกสายพันธุ์อะ มารอกินข้าวแน่เลยอ่ะ นี่ไงไอ้ที่ลากเลื่อนอ่ะเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย อ๋อ แต่ก็ทำน่ารักมากเลยนะเขาทำเป็นหมาแต่เป็นชื่อๆอ่ะ เราก็เดินลุยหิมะมาเลย เห่าก็จังเลยมันจะพุ่งมากัดไหมเนี่ย ดูสิ ข่มขู่มากเลย แต่มันเป็นน้ำแข็งนะเราไม่อยากไปแล้วกลับทางเดิมดีกว่า พอเดินได้อยู่ ชาแนลมันไปดูหมาไหมหมาเยอะมากเลยอะชาแนล
ชอบหมา
หนูชอบหมาใช่ไหมหรอชอบไหมเอากลับบ้านตัวหนึ่งไหมไปเลี้ยงไหม
มันน่ารักไหม
เอาตัวไหนกลับบ้านชาแนลไปเลือกสิ ตัวนี้ไหน
ชอบ
มันใหญ่ไปหรือเปล่า
โอ้ดูที่มันมาต้อนรับชาแนลแล้วเนี่ย
ตัวนั้นมันใหญ่ไปหรือเปล่า
มันมาต้อนรับลูกเลย
โอ้ดูสิ
โอ้ตัวนี้มันมีชื่อด้วยมันชื่อซอสเซจ
ไหนหนูชอบตัวไหนชี้สิ
ตัวนี้ชื่อซอสเซจ
ชอบตัวเนี้ย
อ๋อเหรอตัวสีขาวเหรอ ไม่เอาตัวเล็กๆหน่อยเหรอตัวใหญ่ไปเปล่า ไม่กลัวเลยอ่ะ
จะเสียงทำไม
ไม่มีมันมีโซ่ล่ามอยู่ มีโซ่ล่ามทุกตัวเลยเห็นไหมไปไม่ได้ ไม่ต้องกลัว
ดูสิน่ารักมากเลยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล
มีโซ่ล่ามเห็นไหม ชาแนลชอบตัวไหนคะเลือกสิเอากลับบ้านแล้ว
ฮัลโหล
เอากลับไปเลี้ยงที่ประเทศไทยตัวไหน ไหนนู่นเลยไหน
แล้วจะเดินเข้ามาทำไมอ่ะ สวยมากเลย น่ารัก สวยเลย
หมามันทนหนาวได้ไงวะโคตรหนาวเลย หมามันทนหนาวได้ไงวะ ชาแนลหมาฉี่ เห็นหมาฉี่
หมาฉี่อ่ะ
เห็นหมาฉี่ครั้งแรกหรือเปล่า
เออหมาฉี่ได้ไงเนี่ย
ชาแนลฉี่อย่างนี้หรือเปล่า
โอ้มันมีชื่อด้วยนะแสดงเห็นชื่อไหมมีตัวนี้ชื่อนะ
ชาแนลชอบสีอะไรคะชอบหมาสีอะไร
ชอบหมาสีขาว
อ๋อชอบหมาสีขาวตัวนี้ชอบไหม ชอบใช่ไหม รู้ไหมมันชื่ออะไร มันชื่ออะไร <laughs>
ไฮไฟไฮไฟไหม
โอ้ยตัวนี้มันเข้ามาในบ้านชาแนลตัวนี้มันเข้าไปนอนในบ้านแล้วมันหนาว
หนาวมากเลยนะ
มันเข้าไปนอนในบ้านแล้ว
ไปไป
โอ้ตรงนั้นมีที่วิ่งหมาด้วยอ่ะให้หมาวิ่งซ้อมวิ่งเห็นไหม ไป ตัวนี้มันทำอะไรอ่ะ
อยากเล่นกับชาแนลแล้วเปล่าเนี่ย
ฮะ มันอยากเล่นกับชาแนลเหรอ
มันชื่ออะไร Donor Donor
ชื่อโดเนอร์ค่ะสวัสดีโดเนอร์สิ Hello โดเนอร์
Donor Hello
โอ้โหมีไหว้ด้วยพี่สวัสดีด้วยนะอีกทีนึงอีกทีนึง Hello โดเนอร์ Hello โดเนอร์
น่ารักจังเลยเนอะ
โอเค เอามากินขี้ตัวเองดูมัน
Doggy
ฮะชื่ออะไรนะ
Doggy
โอ้ยนี่มันจะหาชาแนลแล้วตัวเนี้ย มันอมมันกินมันกินขี้มันนะตัวเนี้ย <laughs> ปากมันอะ
มันจะมาเลียเท้าลูกเหรอ
มันเลียกับออกมาแล้วอ่ะ
มันชอบกินอืดเหรอ
<laughs>
มันชอบกินอืดได้ยังไง
อุ้ยตัวนี้มันออกมาจากบ้านเองอ่ะ
แต่พรุ่งนี้หมามีเยอะแล้ว
โอ้โห
ไปกลับแล้วนะครับบ๊ายบายหน่อยชาแนลบ๊ายบายหมาหน่อย
เยอะมากเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอากล้องใส่ได้แล้ว
นี่คือสภาพทางที่เราขับมานะครับ
เดี๋ยวเอากล้องใส่ให้นะ
ดูสิ ลุยหิมะมากขับลุยหิมะเข้ามา
โอเคเก่งมาก
โอ้โหดู
นี่เดี๋ยว
โอ้โหดูดู มีขึ้นเขาลงเขาเป็นหิมะด้วยนะ
ก็ไม่ถึง ใช่ค่ะใช่แล้ว
นี่เราผจญภัยเข้ามาเพื่อมาดูหมาฟาร์มหมานะครับ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ข้างหนึ่ง
โหดมากครับ
กดไปไหนนะ
เราจำทางได้ไหมล่ะว่ามาทางไหน น่าจะได้อยู่นะโหดูทางครับดูทางครับเราเหยียบลุยหิมะเข้ามาเพื่อมาดูฟาร์มหมา
พอยัง
ต้นสนรอบทางสวยงามมาก เราก็พอจำทางได้อยู่นะ
พอยัง
เราต้องกลับทางเดิมเพราะสัญญาณก็ไม่มีถ้ายางแตกตรงนี้คือซวย
เข็นก็ไม่ได้ เลื่อน
เออ